สวัสดีค่ะวันนี้เรามารีวิวปากกาคริสต์มาสนะคะ นี่ปากกาคริสต์มาสนะคะอันจากแรกก็เป็น snowman สีขาวน่ารักนะ น่ารักเหมือนกันนะ แล้วอันต่อไปใช่ไหมคะก็เป็นกวาง มีคริสต์มาสนะว่าเป็นปากกาแบบนี้รุ่นใหม่ที่สุดกวางแบบนี้ อันต่อไปก็จะมีเอิ่มซานตาคลอส มีซานตาคลอสสีเหมือนกันนะ อันต่อไปที่เครื่องชอบที่สุดในโลกก็คือ Christmas tree ถ้าเพิ่งเอาไปอย่าแย่งนะ hermit เพราะจีนมีแค่นี้ค่ะ นี่ ถ้าแย่งไปอ่ะจะไม่เป็นเพื่อนกันค่ะ นี่ อันนี้ก็มี snowman ใช่ไหมคะ ก็จะมี แบบสีตรงนี้นะคะ เป็นเขียวฟ้าเอ่อม่วงแล้วก็ชมพูสีเขียวเนี่ย เป็นแบบก็จะมาออกเลยแล้วก็มากับ อันนี้ตรงนี้ค่ะเป็นสีชมพูอ่อน สีขาวนะคะ กวางกวางขาว snowman ชมพูอ่อน กวางขาว ซานตาคลอสเอ่มชมพูเข้ม แล้วก็เอ่ม Christmas tree สีขาวคือคือก็สีน่าจะไม่เหมือนเพราะว่า นี่ขอสีหน่อยอ๋อนี่สีม่วงพูดผิดไปเพราะว่ามันสีไม่เหมือนชัดเลยนะ นี่ดูนะมันออกได้ อ่ะ อ่ะนี่น่ารักเนาะ น่ารักเหมือนกันนะ นี่ ว่าทุกคนชอบไหนมากที่สุดอันนี้อันนี้มาจากจีนเลยนะ Made in China ขออ่านก่อนชื่อสินค้าปากกาลูกลื่น วิธีใช้เขียนพื้นในจีน นะคะมาจากจีน จัดจำหน่ายโดยบริษัทฟคิจำกัด สองร้อยเจ็ดสิบแปด สองนนทบุรี ยานนาวากรุงเทพ อะไรนะ หนึ่งอะไรนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบ ราคาแจง นอนอจุดขาย เฮ้ยอันนี้เหมือนอันนี้ตอนอ่านแล้วมันเหมือนว่าเออมันที่ที่อ่านไปก็มัน ก็มันมาเหมือนกันนะมันมาจากบริษัทที่ไชน่านะคะอันนี้ก็ขออ่านกัน เหมือนกันชัดเลย เหมือนกันชัดเลย อันนี้เหมือนโดนัทมากเลยนะเนี่ย เป็นโดนัทที่แบบมันมีรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสีอะไรแล้วก็ลายอะไรกดไลค์ด้วยนะ ต้นไม้คริสต์มาสกดหนึ่งลายน่ารักน่ารัก โอเคซันตาคลอสอันนี้กดสอง ส่วนอันเนี้ยกดสามค่ะ อันนี้กดสี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอัน เนี้ยถ้ากดหนึ่งอันก็คิดว่าก็ชอบคริสต์มาสทรีเพราะมันสวยดีนะคะ เรามาเลือกกันว่าที่ก็ชอบคืออะไรขอคืออะไร ขอเลือกสองอย่างใช่ไหมโอเค เออ เย้ที่คริสต์มาสทรีแล้วก็กวางค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย